สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาปลูกมะนาวในกระถางนะคะ โดยที่เราทำการเปลี่ยน จากกระถางพลาสติกสีดำนะคะ มาใส่ใน กระถางมังกรนะคะ ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ซึ่งกระถางมังกรเนี่ยจะทำให้ต้นมะนาวเนี่ย มีอายุนะคะ มากขึ้นนะคะ และ ยืดระยะการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะให้มากขึ้นนะคะ ข้อดีนะคะของการปลูกมะนาวในกระถางนะคะ ก็คือเราสามารถเคลื่อนย้ายนะคะ ตำแหน่งได้นะคะ เคลื่อนย้ายไปมาได้นะคะ แล้วก็ กำจัดวัชพืชนะคะ พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ย ได้ดีกว่าที่เราจะปลูกลงดินนะคะ รวมทั้งการใส่ ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ก็จะอยู่ในกระถางนี้นะคะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ข้อเสียก็คือ ถ้าเราไม่ได้รดน้ำ 2-3 วันเนี่ยนะคะ ต้นมะนาวก็จะเหี่ยว นะคะ แต่พอเรารดน้ำ ลงไปปุ๊บเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ใบมะนาวจากที่เหี่ยวเนี่ย ก็จะ สดชื่นขึ้นมานะคะ และที่สำคัญนะคะ ในผลผลิตของการปลูกมะนาวในกระถางเนี่ย จะทำให้เราเก็บผลผลิตได้ ทั้งปีนะคะ ได้ตลอดปีนะคะ แต่ว่ามันก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนกับการปลูก ลงดิน นะคะ แต่ก็คือเรา จะได้กินมะนาวตลอดปีนะคะสำหรับมะนาวในกระถาง สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นมะนาวในวงบ่อซีเมนต์นะคะ ซึ่งเราย้ายมาจากมะนาวในกระถางนะคะ กระถางมังกรนะคะ ซึ่งอยู่ในกระถางประมาณ 3-4 ปีเนี่ยนะคะ มันก็อาหารในกระถางนั้นมันก็จะหมดแล้วนะคะ ทำให้ผลผลิตเล็กลงนะคะ มะนาวลูกเล็กลง นะคะ เราก็จะเปลี่ยนมา ใส่ในวงบ่อซีเมนต์ ซึ่งในวงบ่อซีเมนต์นี้ก็มีอินทรีย์วัตถุ นะคะ มีปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ แล้วเราก็เอาต้นมะนาวที่อยู่ในกระถางมังกรเนี่ย ย้ายเข้ามาปลูกนะคะ รับประกันการรอดนะคะ คิดว่าน่าจะ 99% นะคะ มะนาวไม่ตายแน่นอนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนกิ่งนะคะ แล้วก็เราก็ไปปลูกดูแลในกระถางพลาสติก สีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ จนกระทั่ง เป็นกระถางมังกรนะคะ พอหมดอาหารในกระถางมังกรแล้วนะคะ เราค่อยย้ายมา สุดท้ายนะคะมาที่ วงบ่อซีเมนต์ โดยที่วงบ่อซีเมนต์นะคะเราไม่ปิดรองก้นไว้นะคะ เราให้รากของมะนาวเนี่ย หาอาหารได้เต็มที่นะคะ เป็นขั้นตอนนะคะในการ ปลูกมะนาวที่สวนมะนาวพอเพียงนะคะซึ่งเราจะดูแลนะคะตั้งแต่ตอนกิ่งนะคะแล้วก็ปักชำใส่กระถางเล็ก กลางใหญ่แล้วก็สุดท้ายนะคะเราก็มาที่ จบที่ในวงบ่อซีเมนต์นะคะ ซึ่งเราได้ทดลองนะคะแล้วนะคะ มะนาว รอดทุกต้นนะคะไม่มีต้นที่ ตายนะคะแล้วก็ผลผลิตก็มีตลอดมีให้กินตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ